ผู้ที่ดวงเปิดจะได้เห็นคลิปนี้ นี่คือพรจากเทพเทวาที่กำลังจะประทานให้ เพราะดวงของคุณจากวันนี้เป็นต้นไป จะมีแต่ความงอกเงย งอกงาม เทพเทวาครูบาอาจารย์จะอยู่เคียงข้างและคอยหนุนนำ ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตทั้ง 4 ประการ ประการที่ 1 ให้กลายเป็นบุคคลที่มีทรัพย์ เหลือกิน เหลือใช้ เหลือมี เหลือเก็บ เงินทองจะหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย ทรัพย์ในอดีตชาติปรากฏ เงินทองหลั่งไหลมาในทุกทิศทุกทาง ประการที่ 2 ให้เป็นบุคคลที่เป็นที่รักของเทพเทวาครูบาอาจารย์ ได้พบกับกัลยาณมิตรที่มาพร้อมกับโอกาสในทุกด้านของชีวิต เป็นที่รัก เป็นที่นิยมของผู้คน ผู้ใดที่คิดร้าย สุดท้ายจะแพ้ภัยตนเอง ประการที่ 3 ให้เป็นบุคคลที่แข็งแรงทั้งกายและใจ โรคร้ายใดที่เบียดเบียน ทั้งโรคเรื้อรัง โรคเวร โรคกรรม ให้หมดสิ้นไป มีดวงใจที่เป็นสุขและเข้มแข็ง มีแรงในการสร้างบุญสร้างความดีสร้างบารมีสืบต่อไป ประการที่ 4 ให้เป็นบุคคลที่ดวงแข็งเหนือศัตรูเหนืออุปสรรคทั้งหลาย ผ่านเรื่องราวร้ายๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ ให้ทุกๆวันมีแต่ความราบรื่น รุ่งเรือง ร่ำรวย สุขกาย สุขใจ ทุกวินาทีจากวันนี้เป็นต้นไป ให้มีแต่ความงอกงามและเจริญรุ่งเรือง